หินก้อนใหญ่นะพี่น้อง เป็นพลานหินใหญ่ คล้ายๆครับ ลานหินภูมะยางครับ หลายพันปีมันจะมีร่องน้ำครับ เสาะก้อนหินครับ ก้อนหินมันจะไหลเนาะ น้ำ ฝนอาจจะ ไหลเสาะลงตามนี่ครับตามร่อง หินนี่แหละครับ มอเลอร์แข็งมันก็อยู่ มอเลอร์มีแข็งมันจะอ่อนลงไปครับพี่น้อง ครับจุดนี้เพิ่นเอ็ดป้ายไว้หินเต่าครับพี่น้อง จุดนี้หินเต่าครับ หินก้อนนะครับพี่น้อง คือหัวเต่าเลยครับพี่น้อง คือหัวเต่านี่คือเต่าครับพี่น้อง ที่เห็นนะ ค่อยไกล หินเต่า เบิ่งไปรอบๆครับ โอ้เวิร์นี่ วิวงามแต่พี่น้อง วิวสวยจังเลยครับ แต่อากาศมันร้อนครับพี่น้อง บริเวณนี้ เคยเห็นเต่าแล้วพี่น้อง คอยเบิ่งเต่าเลยครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาหลาย เบิ่งเนี่ยพังนะครับ ก็ปูนหินทั้งหมดเบิ่งเนี่ย พังบ่ คนจะเดินทางย้างมากครับ เดินตามร่องน้ำครับร่องน้ำหินตรงนี้ครับ ถ้าเดินไปตามย้างไปตามมันนั้น กระปูดกระปีดไปไม่ได้เลยครับน้อง เบิ่งเนี่ยเห็นแต่กระปูดทั้งหมด หินเต่าครับพี่น้อง หัวแล้วครับหินเต่าครับ ตอนนี้เป็นหูเต่าครับหูเต่า อันนี้เป็น อ่องเต่าครับอ่องเต่า เจ้าถิ่นป่ะเนี่ย มีมันมีห้ามปีนนั่นครับ เพราะมันหลายปีแล้วมันผุกันแล้ว นี่หินก้อนนี้ครับ มาวิเคราะห์หินก้อนนี้ มาเตะออกไป กระบิ้งครับทางนี้บิ้งครับ อันนี้ก็บิ้งกลางครับ นี่บิ้งนึงครับเนี่ย มันรู้มันจะหลีครับ พอดีมาจุดชมวิวครับเนี่ย จุดชมวิว นักท่องเที่ยวเพิ่งก็ ถ่ายรูปครับเนี่ย ทุกมองทุกบอนครับมันอาจจะเป็นหินแยกหิน ละลายครับ ก่อนจะมาเป็นร่อง น้ำ ชมวิวครับกว้างเลยพี่น้อง อันนี้ หินน้ำนอ หินน้ำนอ อายุ120 ปีล้านปี เป็นโขใต้ไปกัน หมดเลย นักท่องเที่ยวมาเบิ่งจุดชมวิวครับ ครับอันนี้เป็น ผาสลัดใดครับ ผาสลัดใดภูผาผึ้ง ประตูสู่เทือกเขาภูพานอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ โอ้ วิวงามเลยพี่น้อง ชมวิวสวยเลย สวยงามมากเลย โอ้โห งามเลยนี่ โอ้ นักท่องเที่ยวก็มาหลายเลย นี่สูงให้ตรงนาเลยเมื่อครับ ตามหุบภูหุบเขา ครับขณะนี้บ่าวภูไทบ้านแวงครับอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเลยครับ ฮอดจุดชมวิวแล้ว สวยงามเลยครับพี่น้อง ก็ถือเจอก็ไลค์ก็แชร์เด้อนี่ จุดชมวิวของภูผาผึ้งครับพี่น้อง เอาคลิปนี้โอเคแล้วครับเพราะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการใต้ถ้ำครับ เครื่องมันจะฮ้อนครับพี่น้อง